แม่ใหญ่ได้อันปลาคอนแจนาพี่น้องได้ปลาเข็ง
ปลาคิงปลาคนรกปลาคนน้อย
ได้กับปลาโคน้อยปลาดลูกแม่เดียวกันสั่งคักแท้อันนี้นะ
อืม
แต่คือว่าปล่อยซะยาย <laughs> อิ
ทั้งจากป้ล่อยทั้งจากอ้อยแทน
ว ทั้งจากปล่อยทั้งจากเอามาไว้กินวะ
อืม
ปลาคักเลยพี่น้องเบิกปลาเข็ง เอาถุงพลาสติกออกเนี่ยถุงยางออกเนี่ย
แล้วมันอืมเอาออก
อ๋ออัดหูอัดหูแตก
อัดหูไว้อืม
อืมเบิ่งเนี่ยพี่น้องจ้ากินกับตำบักทั่วเด้อบาทนี้ ปลาคัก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  ปลาเข็ง รุ่นเดียวกันลอยซอยอยู่เนาะอันนี้เฮียงกันลอยซอยอยู่ผู้จ้ามเนาะแม่
อืม
จ้ามฮ้อนๆกินกับตำบักทั่ว
อืม
ตำบักทั่วปีนะพี่น้องบักทั่วอัน ที่เม็ดเม็ดมันพร้อมหนนะตำพอดีเตกโปะเตกโปะนี่วืดนี่คน ปลาโคปลาโค
มื้ออื่นสิไปเอาอีก
เอายังมีอยู่บ่
นะ
ปลาโคนเจนาพี่น้องปลาโคนเจนา
คันแม่นนั่นล่ะก็สิเอาเทมาซะ
โอ้ยยายจะไปเอาตอนใดมื้ออื่นเขาจะไปเอาคลิปคุณแม่ก่อนนะ
เท ไปโลดแล้วสิไปตอนนี้ก็ไปโลดนะ
ไปงมปลาโคนพี่น้องมื้ออื่น อ่านบาดนี้ได้กินปลาแล้วบาดนี้ฮะได้กินปลาโคนแล้ว มื้ออื่นเช้าจ้ามเนาะยาย จ้ามกินกับตำบักถั่วเนาะ
แซ่บอยากกินให้